สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องมัดหมี่นะคะ
น้องลูกเต่าครับ
วันนี้พบกับเราสองคนที่ช่อง
ที่นี่สถานีงิ้วลาย
ที่นี่สถานีงิ้วราย
นะเนื่องจากเดือนนี้ เป็นเดือนแห่งความรัก น้องมัดรู้จักไหม เดือนนี้เดือนอะไรเดือนนี้เดือนเนี้ยมันเป็นเดือนอะไร
เดือนกุมภาพันธ์ค่ะพี่เต๋า
เดือนอะไรละมันเป็นวันอะไรอ่ะมันเป็นเดือนอะไรเดือนอะไร เดือนกุมภารู้แล้ว
มันเป็น อ๋อวันที่14กุมภาซึ่งเป็นวันวาเลนไทน์นะคะเพื่อนๆใช่
ถูกต้อง ใช่แล้วซึ่งเป็นเดือนแห่งความรัก นะ เราสองคนก็จะพาเพื่อนๆไปพบกับคู่รักวัยเก๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
คู่รักวัยเก๋าใช่
ที่จะทำให้เพื่อนๆนะคะรู้นะคะว่าความรักคืออะไรและเขามีเทคนิคยังไงนะคะที่ครองคู่รักกันมาจนถึงทุกวันนี้
ถูกต้องเดี๋ยวเราจะพาไปแล้ว
เราไปค้นหาคำตอบ ในวิดีโอนี้เลยนะคะ
อ่า
แล้วก่อนที่เพื่อนๆจะไปชมวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของเรานะคะกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
ครับผม
Let's go
ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้น
นี่ก็เอา
ชื่อพันจ่าอากาศเอกผจญ วงศ์สุดรัก อายุ 80
ชื่อสมพงษ์พงสุดรักอายุ81ปี ก็ แต่ก่อนก็มีอาชีพทำเครื่องปั้นดินเผา อยู่ว่างๆให้เรียนไปด้วยก็เลยเรียนตัดผมไปด้วย แล้วก็กลับมาทำได้อีกพักหนึ่ง ก็ไม่ดีขึ้นก็เลยกลับไป ตัดผมมานานหลายปี30 กว่าปี อยู่กรุงเทพ
ที่มาเจอเขาเนี่ยเขามาเจอเขานะ ตอนเรียนอยู่เรียนเดียวกัน แล้วก็นานหลายปีมาเจอกัน ก็เลย ชวนเพื่อนๆ มาคุยเขา คุยเรื่อย <laughs> คุยอยู่เรื่อยแล้ว เขาชอบไม่ชอบก็ไม่รู้ <laughs> ก็เลย แบบเนี้ย หลายๆคนมาเพื่อนเขาก็มีเพื่อนด้วย เพื่อนก็มาชอบเพื่อนกันเหมือนกัน <laughs> ก็นานนานหลายปี คิดแล้ว12 ปีอะ ที่ชอบเขามานะเขาชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เยอะ
ตอบ
<laughs> เยอะ ถามเลยครับสิเยอะไหม
ก็เขาไปมาสม่ำเสมอ แล้วก็ เขาก็ไม่เคยอะไรหรอกก็มา ซื่อๆเป็นงั้นแหละ <laughs> เรากิน
เออ กิน
เขามาเลิกตอนไหนรู้ไหม เขามาเลิกเราตอนแข่งกับลูกเขย
ไม่ใช่แข่ง
ไงลูกเขยกินตัวเองก็เลย
พอเกษียณอะพอเกษียณวันแรกอะ
ค่อยๆเลิกอะ
ปั๊บเลย เลิกวันนั้นเลยแล้วก็ไม่กินไม่อะไรเลย จนบัดนี้21 ปีเนี่ย ไม่กินเลย51 ปี
มี
มันก็ไม่ใช่เชิงทะเลาะแบบ
ไม่เชิงทะเลาะแต่ก่อนไม่ทะเลาะเลย
ไม่เคยจะไม่ใช่ทะเลาะทีก็เถียงกัน <laughs> บางทีก็ไม่เถียงเลยเรื่องเนี้ยลูกบางหลานมั่งอะไรนะ
ไอ้ลูกหลานนี่เพิ่งมาตอนแก่ๆนี่หรอก
<laughs>
แต่ก่อนไม่ทะเลาะ
มันไม่ทะเลาะ
ก็แล้วแต่ แล้วแต่ใครเริ่มก่อน
แต่ส่วนมากมันไม่นานนะไม่เกินชั่วโมง2 ชั่วโมงเลิกแล้ว ก็อย่างเงี้ยก็มี
อันนี้เป็นเรื่องจริง
แต่จริงๆมันไม่ใช่ไม่เคยแบบชนิดที่วัดอะไรกันไม่มี ก็ไม่มีอะไรมากก็ธรรมดาธรรมดาเพราะว่า อันไหนไม่ชอบเขาไม่ชอบเราก็ไม่ทำแค่นั้น <laughs> ไม่ชอบเราไม่ทำ บางทีก็ทำมั่งกันนะ <laughs> แต่ว่ามันก็ต้องฝืนมั่ง แต่ว่าก็ไม่มากอะไรเท่าไหร่นะ
ก็เหมือนกันแหละ ไม่ค่อยได้เถียงกันด้วย
ถ้าบ่นเนี่ยก็บ่น ก็แบบเป็นไงแบบเอาใจเขาใจใส่เรา แต่เรามาใส่ใจเขาอะไร รู้จัก วันที่14 กุมภาพันธ์วันแห่งความรัก